สนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทอง
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับ มวยมันวันศุกร์ของเราครับวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับศิลปไทยศิษย์จ่าอุ้มกับเพชรพยัคฆ์ศิษย์จอมยุทธครับ110 ปอนด์
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับธีรวุฒิศรีละครให้คะแนน3ท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวดอนชัยทาธิและอารานุชกลางครับ
นี่ครับคู่แรกคู่เปิดหัว ฝ่ายแดงศิลปไทยศิษย์จ่าอุ้มนี่ครับลูกพี่ของเขาเพิ่งฉลอง birthday ไปเมื่อวานนี้เองครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพยัคฆ์ศิษย์จอมยุทธ ชื่อค่ายอาจจะแบบใหม่นิดนึงโอ้แต่ว่าทำมวยนี่โอ้โหคุณภาพครับแก้วเลยครับศิษย์จอมยุทธ วันนี้ในช่วงแรกนี่ส่งเข้าประกวด2คนครับสำหรับค่ายศิษย์จอมยุทธนะครับ คู่แรกก็คือเพชรพยัคฆ์ฝ่ายน้ำเงินคนนี้แหละครับส่วนคู่ต่อมาก็คือคู่ที่2เพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธ คู่ต่อไปนี่เพชรใหม่เปิดโอกาสให้เดช พระจันทร์ล้างตาเลยครับ ยอดมวยถือว่าเป็นมหาจอมฝีมือครับเจ้าเดชพระจันทร์นี่สะดุดนะครับไฟที่แล้วพลิกแพ้เพชรใหม่ไปคู่ต่อไปเดี๋ยวต้องดูครับ นี่เรามาดูประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงศิลปไทยศิษย์จ่าอุ้มหรือว่าค่ายเดิมก็ศิษย์พนมทองเนี่ยแหละครับนายพงษ์พัฒน์ศรีสุข18 ปีจากสุรินทร์หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับจ่าอุ้มจบป้านี่ครับถือเป็นหัวหน้าค่ายขวัญใจแฟนๆหมัดมวยอีกหนึ่งท่านครับจ่าอุ้ม นี่แล้วก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมฝ่ายแดงนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ครับ มีพี่มาลัยทองศักดิ์เทวันครับอดีตยอดมวยดูแลอยู่ครับนักชกในดวงใจก็คือเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับ50 ครั้งชนะ35แพ้10แล้วก็เสมอ5ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรพยัคฆ์ศิษย์จอมยุทธครับ นายวัชระบรรจงกระจ่างโพนะครับ21 ปีจากนครราชสีมาครับหัวหน้าคณะผู้จัดการคุณธีรยุทธ์ยศกลางนะครับแล้วก็มีคุณบัวลอยยศกลางให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์จอมยุทธครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยพันดุครับ ขุนศอกพีดิบก็คือเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม30 ครั้งชนะ 22 แพ้ 7 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับ
เอาละครับเริ่มยกแรกมานะครับรูปร่างดูว่าจะได้สูงได้ลอยกว่านะครับศิลปไทยมวยขวากับขวานะครับเดินขยับเข้าหาเลยนะครับแต่ว่าฝ่ายน้ำเงิน เพชรพยัคฆ์เองก็ยังไม่รีบร้อนนะครับชกในเกมตั้งรับนะครับมวยขวาด้วยกันมีคอยบังแล้วก็คอยโต้นะครับเกมการชกยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีอยู่นะครับ
คู่แรกก็ไม่เคยสร้างความผิดหวังอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีหรือมวยมันวันศุกร์ครับเชื่อว่าคู่นี้ก็จะสนุกเร้าใจนะครับ ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังทั้งคู่นะครับศิลปไทยนี่ลูกศิษย์จ่าอุ้มนะครับแหม FC พี่ๆสำล้อ FC พี่ๆแท็กซี่นี่เยอะมากเขาบอกว่ามวยรองเชียร์มันนะครับส่วนเพชรพยัคฆ์ศิษย์จอมยุทธก็แน่นอนครับศิษย์จอมยุทธอยู่ที่โคราชครับน้ำหนักเท่ากันนะครับ110 ปอนด์รูปร่างช่วงชกนี่ศิลปไทยดูตามสายตาได้เปรียบเล็กน้อยครับ ยกแรกดูจังหวะกันอยู่นะครับไม่กล้าจะผีผามเหมือนกันครับแข้งขวาไปทีหนึ่งครับเพชรพยัคฆ์
นี่ คู่เปิดหัว ก็เรียนตามตรงเลยครับไม่หักให้แฟนๆพลาดเลยครับสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจทุกสัปดาห์ทุกรายการเลยครับ ไฟแดงศิลปไทยขยับ ย่องเข้าไป โอ้แต่ว่าฟอร์มหลังๆนี่ของทั้งคู่นี่ คนละ3ไฟนี่ไม่ครบยกไป5ไฟนะครับโอ้โห ดูครับเชื่อว่าคู่นี้ครับแฟนๆบอกว่าสายต่ำสายต่ำอาจจะได้ลุ้นเลยครับเปียงป้างนับน็อกอาจจะมีให้เห็นหมดยกแรกพักกันแป๊บเดียว กรมวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้ครับสัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะนะครับขอขอบคุณ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับโทร 02-800-8000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่2นะครับเกมนี้น่าจะเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับคู่นี้เพชรพยัคฆ์นี่เล็กกว่าก็จริงนะครับเดินเบียดเลยนะครับมีแข้งขวาแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าโอ้โหศิลปไทยก็ล็อกดีเหลือเกินนะครับทั้งล็อกทั้งไล่แขนแล้วก็มีตีสู้ด้วยครับตีไม่ถนัดกรรมการธีรวุฒิต้องแยกก่อนครับ
เห็นไม่บ่อยนะครับที่นักมวยไทย5ยกจะออกอาวุธกันเต็ม 100% ตั้งแต่ยกนี้ยก2ครับว่าแกรวบแล้วก็ตีเลยนะครับศิลปไทยไม่ต้องไป ยืนคุยไม่ต้องถามประวัติครับพี่บอล
ครับ นี่โอ้โหคู่แรกนี่เพิ่งยก2นะครับเพิ่งยก2โอ้โหดูครับว่าเพชรพยัคฆ์โอ้โห ยิงหมัดนี้เข้าไปครับดีที่ก้มหลบได้เอาในจับไปมัดเสียบเข้าไป โอ้โหดูครับมาดูจับ มายังไงจับได้ดีตีได้ไหม กรรมการธีรวุฒิบอกว่ามันตีไม่ถนัดมากลางเวทีก่อน
เอาละครับเบียดกันแบบนี้แลกกันแบบนี้นะครับโอกาสที่จะไม่ครบ5ยกนี่ก็มีให้เห็นแน่นะครับเพราะนี่เพียงยกที่2นะครับแต่อาวุธที่ออกนั้นโอ้โหเน้นนะครับแล้วก็เลือกออกกันแรงๆเจ็บๆทั้งนั้นแล้วก็ยังคงเดินตลอดนะครับเพชรพยัคฆ์ดูนะครับเล็กกว่านะครับโอ้มาฝ่ายแดงศิลปไทยอาศัยจังหวะเวลาโดนหมัดนี่ทำท่าจะหลบวูบว่าเหมือนกันครับ
มาก้มมันต้องก้มให้ดีนะครับไปก้มแล้วเดี๋ยวโดนอาวุธเสยมานี่อันตรายเหมือนกันครับศิลปะไทย นักสู้จากสุรินทร์นะครับมุมแดงส่วนน้ำเงินก็ศิษย์จอมยุทธนี่ครับโคราชแน่นอนอ้าวขวางอยู่ไหมศิลปะไทยขึ้นคอได้มาแต่ยังตีกันไม่ต่อเนื่องยังไม่ชัดเจนครับ
นี่ครับมายกที่2เหลืออีกครึ่งนาที ดูครับโอ้โหเพชรพยัคฆ์ แกเร่งเกมเปิดเกมบุกเลย แต่ว่าศิลปะไทยเดี๋ยวดูครับเขาบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันลูกศิษย์จ่าอุ้ม จ่าอุ้มบอกเชียร์ไปเชียร์ไปยาวไปศิลปะไทย แต่ต้องดูครับโอ้โหเพชรพยัคฆ์ถึงตัวอีกแล้วถึงตัวอีกแล้วไหนไหนดูครับมัดลัดไอ้ นี่ครับปลายยก2หมดยกครับพักกันแป๊บเดียวครับ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่3นะครับดูว่าเสียเปรียบรูปร่างก็จริงนะครับเพชรพยัคฆ์แต่ว่าในนี่โอ้โหดูจะแข็งแรงกว่ามีต่อยหมัดสับศอกแล้วก็จะปล้ำใน ศิลปะไทยพยายามจะกันจะขวางนะครับแต่ว่าโดนต่อโดนนี่โอ้โหดูว่าความแข็งแรงนี่เริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่าเป็นรองครับ
เพชรพยัคฆ์แกก็ดุดันครับแทงคาไว้ก่อนครับศิลปะไทยคู่นี้นี่วัดดวงแล้วนะครับอยู่ที่ว่าใครจะโดนเต็มๆก่อนกันนะครับแข้งขวาของศิลปะไทยครับเดินยกกาสูงขยับหาช่องเจาะนะครับเพชรพยัคฆ์ หน้าตาแกเอาเรื่องเหมือนกันครับ
เดี๋ยวดูครับคอยถีบซ้ายสกัดไว้ก่อนศิลปะไทยนี่ครับ อับในถึงตัวเสียบเข้าไป ดูครับ แม่ไม่รับอย่างเดียวครับโต้คืนเหมือนกันศิลปไทยดูครับ แต่ว่าดูแม่คึกเหลือเกินเพชรพยัคฆ์ฝ่ายน้ำเงินอ่ะแต่ไม่แน่ครับแฟนๆบางทีก็บอก ดูเดี๋ยวดูครับแม่การคุมกำลังแม่ดีหรือไม่ดีครับน้ำเงิน
ศิลปไทยพยายามจะขวางจะแทงนะครับวงในก็มัดสู้เหมือนกันแต่ว่ายังตีได้ไม่ถนัดนะครับเพชรพยัคฆ์อาศัยความแข็งแรงนะครับแข็งแกร่งเล็กกว่านะครับแต่ท้าชนตลอดเบียดเข้าไปเรื่อยนะครับมาดูว่าไปรับเยอะไม่ได้นะครับศิลปไทยโอ้โหเวลาโดนหมัดนี่ทำท่าจะวูบวาบทุกทีครับ
ตกใจไม่ได้นะครับศิลปะไทยครับเพชรพยัคฆ์นี่ครับมีแยกเขี้ยวขู่เลยนะครับแล้วก็เงื้อมาจากโคราชแข้งขวาไปครับมีศอกแข้งไปอีกทีหนึ่ง ดูแล้วคู่นี้ไม่น่าจะครบ5ยกครับอยู่ที่ว่าใครจะยุบใครจะเหี่ยวก่อนกันครับ
โอ้โหนี่ครับ เหมือนเดิมติดเข้าไป เพชรพยัคฆ์เดี๋ยวดูศิลปะไทยนี่ครับรอจังหวะ2รอจังหวะ2อย่าเพิ่งรับเยอะอย่าเพิ่งรับเยอะดูครับมาเดี๋ยวก่อนสวมหัวใจสิงแบบจ่าอุ้มไปแดงศิลปะไทยดูครับ ติดมุมหน้าบ้านฝ่ายแดงกรรมการดึงมากลางเวทีครับ
ศิลปไทยนี่ดูแล้วต้องสวมหัวใจจ่าอุ้มแล้วนะครับโอ้โหดูนะครับจังหวะแทงก็แทงได้เหมือนกันแล้วครับต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับเพชรพยัคฆ์ไม่สนชนอย่างเดียวทีมงานนี่บอกให้เดินให้เบียดเข้าไปโอ้โหเวลาต่อยหมัดนี่ดูว่าจะได้เรื่องทุกทีนะครับศิลปไทยโดนแล้วก็จะมุดจะวูบวาบตลอดเอาละครับเริ่มจะตั้งหลักได้เหมือนกันนะครับศิลปไทยมีลูกขวางตั้งเอาไว้มัดเอาไว้ก่อนแล้วครับโอ้ยเกมนี้เร้าใจแน่แล้วครับคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่
สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ครับปรึกษาฟรี 0815553555 ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่4นะครับเกมน่าจะเร้าใจเมื่อวันใน3ยกที่ผ่านมาแน่โอ้โหยกนี้ดูว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาด้วยกันทั้งคู่นะครับศิลปไทยเองก็มีจังหวะขวางแล้วก็แทงฝ่ายน้ำเงินนะครับโอ้เพชรพยัคฆ์ทีมงานบอกให้เดินให้ชนปล้ำในอย่างเดียวมีหมัดมีศอกยืนสาวกันแบบนี้แหละครับใครดีใครอยู่แล้วครับมาถึงตอนนี้
โอ้ยวัดดวงแล้วครับวัดดวงแล้วครับนายกดมาศิลปะไทยกดมาตั้งไว้กรรมการแยกครับว่าคู่แรกเอาอีกแล้วครับพลิกไปพลิกมาไม่รู้กี่ตลบเอาหมัด ยัดเข่าได้ไหมตีไปเหลี่ยมนี้ต่างคนต่างจับแหมมันยังไม่ต่อเนื่องชัดเจนแล้วมันติดเชือกติดมุมด้วยครับ
นี่ครับมาของดีตั้งแต่คู่เปิดหัวโอ้โหดูนี่ครับ มาไม่ได้โกรธกันมานะครับมาแต่ทั้งคู่บอกมามีโอกาสต่อยมวยมันวันศุกร์ออก True4U ช่อง 24 ดูครับไม่ยอมไม่ยอมอยู่แล้วศิลปะไทยมุดเข้าไป โอ้โหแต่ว่าดูตอนนี้ครับ เพชรพยัคฆ์ ตีกันไม่ถนัดกรรมการธีรวุฒิแกะแยกออกมากลางเวที
โอ้เกมนี้ถือว่ายังเบียดกันอยู่นะครับยังไม่จากกันแล้วครับคู่นี้เพชรพยัคฆ์ขยับเข้าไปมีศอกด้วยโอ้โหโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนทำท่าจะห้อยหรือเปล่าโอ้โหชุดนี้สับศอกแล้วก็แทงเข้าไปเนื้อๆอีกดอกหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูนะครับว่าจะเร่งเมื่อไหร่นะครับศิลปไทยไปรับไม่ได้ครับ
อาการมวยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับศิลปะไทยเริ่มจะหันข้างเหมือนกันครับเวลาโดนอาวุธ ต้องสู้หน้าตรงนะครับไปสู้ด้านข้างไม่ได้นะครับ
นี่ครับ ตอนนี้นี่อยู่ที่น้ำเงินครับเพชรพยัคฆ์ ดู มาจะอาศัยความได้เปรียบที่ศิลปะไทยนี่ตอนนี้ออกมาผ่อนอยู่แล้วครับมาดู เร่งเยอะพละกำลังอาจจะถดถอยไปนิดนึงศิลปะไทยแต่นี่ครับมาเพชรพยัคฆ์โอ้โหดูแม่แกกะเอาอยู่เลยเอาให้อยู่เลย แต่ว่าดูครับจังหวะนี้มันออกอาวุธกันได้ไม่ถนัดแล้วครับ
เรียกว่ายังเบียดยังชนอยู่ตลอดนะครับเพชรพยัคฆ์โอ้ศิลปะไทยดูว่าโดนเข้าไปหนักๆนี่หมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับตอนนี้นี่แต่ก็พยายามอยู่นะครับล็อกขวางเอาไว้ เผาเวลาไปก่อนแล้วครับมาถึงตอนนี้ไม่สนแล้วนะครับเพชรพยัคฆ์จะปิดเกมได้หรือเปล่านะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่4ครับ
เหมือนจะมีแผลแตกใต้ตาด้านขวาด้วยนะครับศิลปะไทย เดินบ้างครับหลังจากที่ เจอถีบทำลายจังหวะเสียอาการเสียทรงไปอีกครับในช่วงท้ายๆปลายยกที่4ครับพี่บอล
โอ้โหดูตอนนี้มา ดูเสียเปรียบอยู่นิดหน่อยครับไฟแดงศิลปะไทยหมดยกสุดท้ายขอ เหลือแต่กำปั้นแล้วครับกำปั้นไม่สน มาแต่ว่ามาในปุ๊บมัน ตี ไม่ถนัดแล้วครับเพราะฉะนั้นนี่มาเดี๋ยวพึ่งในไม่สนแล้วครับต้องนี่ครับกำปั้นโอ้โหอาชีพรออยู่หลายแสนนะครับศิลปะไทยแต่ดูครับโอ้โหเพชรพยัคฆ์แก แหมล็อกไว้แบบนี้เลย
เรียกว่าพยายามจะเดินต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับมีหมัดมีศอกแล้วนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับก็พยายามอยู่เพชรพยัคฆ์ก็ไม่ยอมนะครับมีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้เข้าไหนนี่ก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับโอ้โหจะเป็นงานที่หนักแล้วนะครับของศิลปะไทยมาถึงตอนนี้หมัดนี่ก็เรี่ยวแรงที่สำคัญเลยเรี่ยวแรงนี่มันลดน้อยลงไปแล้วครับ
มันคิดได้แต่บางครั้งมันก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าพละกำลังก็ดูว่าเอาเวียงไปเวียงไป ใจยังสู้อยู่นะครับ ลูกศิษย์จ่าอุ้มจะยอมง่ายๆไม่ได้ครับ ลูกพี่ตัวนิดเดียวแต่หัวใจนี่ 1,000,000%อ้าวลูกน้องตัวใหญ่แต่ว่าใจดูแล้วโอ้โหแม่น่าจะเป็นรองใจจ่าอุ้มพอสมควรครับ
นี่ครับมา มีเวลาอีกประมาณครึ่งยก นี่ครับ โอ้โหแต่ว่าดูครับ มาตอนนี้ ดูแล้วก็เนี่ยครับคลื่นลมเกือบจะสงบแล้วครับเพราะว่า4ยกกว่าๆนี่แกเร่งเยอะเหมือนกันครับพี่อาลีไฟแดง
ยกสุดท้ายนี่พยายามจะเบียดจะต่อยหมัดเหมือนกันนะครับแต่พอโดนโต้หนักๆก็หยุดอีกแล้วมาดูกันนะครับ1 นาทีเศษๆนะครับของยกสุดท้ายยังมีเวลาให้ลุ้นแต่จะลุ้นไหวหรือเปล่าสถานการณ์บนเวทีนี่น่าจะสงบไปแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
นี่เป็นคู่เปิดหัวนะครับมวยมันวันศุกร์ของเราครับแล้วก็ คู่ต่อไปนี่เดชพระจันทร์วิวเจซีกับเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธนะครับในน้ำหนัก106 ปอนด์ ห้ามพลาดเลยนะครับก็เหลืออีกเกือบ1 นาทีนะครับขอย้ำรายการใหญ่ของแฟนมวย ทั้งประเทศก่อนนะครับในศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวยครับวันพุธที่9 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับก็เดือนหน้าครับห้ามพลาดเลยนะครับคู่มวยจากสายศึกเพชรยินดีจากศึกเกียรติเพชรแล้วก็กลุ่มพลังใหม่ครับ3กำลังหลักนี่ว่าส่งคู่มวย ต้องบอกว่า A บวกเลยนะครับมาร่วมทำการแข่งขันในวันที่9 สิงหาคมครับ ฟังดีๆครับคู่มวยตามนี้ด่วน99กำปั้นทองแค่คู่แรกแพรวพราวเพชรบ้านไร่คู่ที่2มังกรเหล็กขุนศึกน้อยคู่3สู้ศึกเพชรแสนแสบคู่4ปังตอขุนศึกเล็กคู่5เพชรเมืองศรีจอมคู่6สมรักน้อยเดโชคู่7ดีเซลเล็กเพชรสมานนี่คู่ค้ำนะครับหลังขาวขุนศึกเล็กคู่รองแล้วก็ชายล่ากับวิวคู่เอกพุธที่9 สิงหาคมครับศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวยไม่มีการถ่ายทอดสดทุกช่องทางก็ต้องขอบคุณคู่มวยจาก พีเดียเกียรติเพชรด้วยนะครับจากศึกเกียรติเพชรบ้านพลเมืองดีแล้วก็คู่มวยจากสายศึกกลุ่มพลังใหม่ครับโดยคุณสมหมายสกุลเมตตาเดี๋ยวเรามาดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ
ครบ5ยกไปแล้วนะครับกรรมการธีรวุฒิก็เดินเก็บใบคะแนนที่2ใบคะแนนที่3นะครับแล้วก็หันมาชูมือให้เพชรพยัคฆ์ศิษย์จอมยุทธนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆ